ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่คุณรังสิมารมได้นำเสนอนะครับ ท่านประธานครับ ผมอ่านใน ข้อโต้แย้งของหน่วยงานราชการ ที่เป็นตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องขึ้นมาอภิปราย นะครับจริงๆแล้วถ้าดูแล้วเกือบทุกหน่วยงานนะครับเหมือนกับว่าจะลอกกันมาเลยยกเว้นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับท่านประธานนี่เป็นเหตุผลที่ผมจะได้ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับ การใช้ระยะเวลาบอกว่าขอไปศึกษา6 เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรมีเหตุมีผลและเนื้อหาในการที่จะมาตอบสภานี่เยอะกว่านี้ นะครับแต่การใช้เวลาครั้งนี้ผมคิดว่ามันเสียเวลาเสียเวลาสภาเสียเวลาท่านประธานเสียเวลางบประมาณต่างๆมากมายครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรครับ พรกฉุกเฉินว่าด้วยเรื่องโควิดนะครับประกาศมา2 ปีเกือบจะ3 ปีแล้ว นะครับล่าสุดนี้ก็เนี่ยวันที่1เนี่ยขยายเวลาวันที่1 สิงหาถึง30 กันยาเนี่ยครับมันฉุกเฉินอะไรครับ2 ปีกว่าจะ3 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าฉุกเฉินแล้วครับท่านประธาน ประเทศในโลกนี้ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีพรบสถานการณ์ฉุกเฉินเขามีครับเขามีกระบวนการมีส่วนร่วมเขามีกระบวนการตรวจสอบตรวจดูอำนาจครับท่านประธาน แต่ประเทศไทยเนี่ยคือว่าถ้าจะใช้พรกฉุกเฉินเพื่อการบริหารและมีอำนาจอย่างปกติเนี่ยก็เขียนไปให้มันชัดๆเลยครับท่านประธานการทำอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ส่อให้ประชาชนเนี่ย คิดว่าท่านเนี่ยใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่ไม่ให้พี่น้องประชาชน ได้ตอบโต้ได้มีปากมีเสียงได้ครับท่านประธาน ผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างนี้ครับท่านประธานในช่วงแรกๆนะครับในการประกาศพรบสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับช่วงโควิดนะครับ มันเป็นการเปิดอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยแบบพร่ำเพรื่อเกินไปครับ หน่วยงานต่างๆก็สามารถที่จะอ้าง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อื่นๆที่บอกว่าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เครื่องมือ ตรงนี้นะครับที่ทำให้เจ้าหน้าที่ราชการที่ จะใช้ โอกาสในการสร้างประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดพี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับท่านประธาน ตัวอย่างแรกครับท่านประธานช่วงแรกๆเนี่ย ผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนจากพี่น้องแม่แจ่มครับ เป็นช่วงที่จะต้อง ขนนะครับหอมแดงนะครับไปขายที่ลำพูน จากบนดอยนะครับไปขายที่ลำพูนนะครับกว่าจะเก็บในสวนเสร็จแล้วขึ้นรถแล้วก็ขนไปกลับมาเนี่ยกลับมาก็จะเที่ยงคืนแล้วครับท่านประธาน เจ้าหน้าที่อ้างว่าคุณกลับมาช้าเขากำหนดเวลาไม่เกิน4 ทุ่ม นะครับท่านประธานครับทั้งที่สถานการณ์โควิดที่อำเภอแม่แจ่มตอนนั้นไม่มีสักรายเลยเชียงใหม่นี้นับจำนวนได้เลยนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินนี่แหละครับอ้างว่าประชาชนไม่เคารพกติกาไม่อยู่ในกรอบเวลาที่กฎหมายได้บังคับไว้คือต้องกลับ บ้านหรือว่าต้องไม่ออกมาในเวลา4 ทุ่ม ประชาชนทั้ง 3-4 คนนะครับก็ต้องเข้าสู่กระบวนการมีการปราบมีการขึ้นศาลนะครับอันนี้ก็คือว่าการออกพรกฉุกเฉินแบบพร่ำเพรื่ออย่างเงี้ยผมคิดว่ามันทำไปเพื่ออะไรและที่สำคัญคือมันกระทบพี่น้องประชาชนที่เราเห็นตัวอย่างอย่างชัดเจนนะครับกรณีที่2ครับท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในบนดอยในป่าในดอยเนี่ยเขาก็จะมีวิถีอยู่แล้ว ปกติเขาปศุสัตว์ของเขาก็ไม่ใช่ในฟาร์มนะครับเขาจะเลี้ยงไว้ในป่า นะทั้งวัวทั้งควายครับก็จะเลี้ยงไว้แล้วก็จะมีกระบวนการไปดูทุกวันนะครับ เขาไปดูแล้วเขากลับมาดึกๆไปเจอเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาบอกว่าเนี่ย คุณ พกอาวุธปืนด้วยปกติชาวบ้านเข้าป่าก็จะมีปืนแก๊ปอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันตัวเอง นะครับแต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้อำนาจนี้นะครับวันนี้ ยังอยู่ในการขั้นตอนเขาเรียกว่ารองลงอาญาครับ2 คนนี้นะครับถูกปรับคนละ 12,000 นะครับศาลก็เมตตานะครับเหลือ 7,500 รองลงอาญา1 ปี ท่านประธานเห็นไหมครับว่าการประกาศแบบวงกว้างการประกาศแบบที่ไร้ขอบเขตประกาศโดยไม่มีเหตุผลที่ สมควรนะครับและยืดระยะเวลาเหมือนเป็นภาวะปกติที่มันจะต้องฉุกเฉินทั้งตลอดทั้งปีทั้งชาติอย่างนี้ครับ มันเป็นช่องว่างช่องโหว่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ ในการเข้าไปจัดการหรือเข้าไปดำเนินการกับพี่น้องประชาชนซึ่งจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องเหล่านี้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ย เราก็รู้กันทั้งหมดแล้วครับทั้งประเทศนะครับโดย กระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศว่าโควิดตอนนี้ ไม่ได้เป็นโรคแบบร้ายแรงละ เป็นโรคปกติเป็นโรคท้องถิ่น ผมมาจากเชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะต่างประเทศครับท่านประธานจากพี่น้องคนในประเทศก็เดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับเครื่องบินแต่ละเที่ยวเต็มไปหมดเลยครับ บางวันเนี่ยครับขากลับจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพไม่ว่างด้วยซ้ำไปท่านประธาน คือทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นสถานการณ์ปกติ โรคโควิดเป็นก็คือโรคท้องถิ่นและประชาชนที่เขาเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับเขาก็อยู่ตามปกติแต่เขารู้ว่า เขามีบทเรียนยังไงที่ต้องรักษาและป้องกันตัวเองอย่างไร เขามีขั้นตอนยังไงที่จะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขามีขั้นตอนยังไงที่จะต้อง เข้าไปติดต่อส่วนราชการในการที่จะป้องกันตัวเองเมื่อเกิดเหตุการณ์เขาจะทำไงผมว่าเรื่องนี้เขาเข้าใจและการที่ประกาศเป็นภาวะปกติหรือว่าโรคท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นที่รับรู้และรับทราบ ประเด็นสำคัญก็คือว่า แล้วไฉน ฝ่ายบริหารโดยรัฐบาล ต้องมายืดเวลา ยืดเวลาพรกฉุกเฉินนะครับเรื่องโควิดนะครับจากวันที่1สิงหานะครับถึง30กันยานี้ต่อไป มันไม่มีเหตุผลครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะมาอธิบายว่า เป็นความฉุกเฉินซึ่งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลเองได้ประกาศว่าเป็นโรค ท้องถิ่น ท่านประธานครับการที่ คุณรังสิมันต์โรมได้เสนอว่า ควรจะใช้ระยะเวลาในการประกาศเนี่ย แต่ละครั้งไม่เกิน30วันเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ชอบด้วยเหตุผล ตรรกะต่างๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการฉุกเฉินนะครับมันไม่ใช่ฉุกเฉินตลอดทั้งปีทั้งชาติแบบนี้ หากเรา ให้ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารนะครับได้ใช้อำนาจตามสมควรก็คือว่า30วันเนี่ย เป็นเรื่องปกติที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจาก30วันเนี่ยกระบวนการที่จะมีส่วนร่วมเช่นรัฐสภาแห่งนี้ที่มาจากพี่น้องประชาชน เช่นหน่วยงานอื่นๆที่ประเมิน ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันมีองค์ประกอบทั้งทางวิชาการหรือข้อมูลอื่นๆเข้ามาเนี่ยควรจะเป็นเหตุผลที่ถูกต้องอยู่แล้วครับ การที่ครม.รับร่างไปแล้วและกลับมาชี้แจง นะครับกับทุกหน่วยงานยกเว้นกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่ง ไม่เห็นด้วยกับร่างของคุณรังสิมันต์โรมด้วยทั้งสิ้นเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเสียเวลาตั้งแต่ต้น สอง การที่ยืนหยัดในหลักการร่างเดิมที่รัฐบาลประกาศใช้โดยไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมของตัวแทนพี่น้องประชาชนคือรัฐสภาเนี่ยผมคิดว่าขัดกับหลักประชาธิปไตยขัดกับการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนและสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าการประกาศแบบตลอดชาติ ประกาศแบบยาวอย่างเงี้ยผมคิดว่าภาวะฉุกเฉินต่อไปเนี่ยพี่น้องประชาชนจะไม่ให้ความเคารพและการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปครับท่านประธานขอบคุณมากครับ